สังคมดำรงอยู่ได้ด้วยการกระทำประโยชน์เกื้อกูลกัน และทุกคนที่อยู่ร่วมกันย่อมเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ประโยชน์ บัณฑิตในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และเป็นบุคคลที่สังคมยอมรับในความรู้ความสามารถ จึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมทุกเมื่อ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง เตือนภัยโรคมือเท้าปากค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน และสถานศึกษาอยู่ในระหว่างเปิดการเรียนการสอน หลายพื้นที่ของประเทศมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง อากาศเย็นลง และมีความชื้น เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรค มือ เท้า ปาก ที่มักพบบ่อยในช่วงนี้ โรคนี้ถูกพูดถึงอยู่เป็นประจำในทุกปี และมีการเฝ้าระวังกันอย่างมากในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ในแต่ละปีจำนวนเด็กที่ป่วยเป็นโรคมือเท้าปากนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้กันค่ะ โรคมือเท้าปากติดต่อกันได้อย่างไร โรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่ง การติดต่อของโรคจะติดต่อได้จากการรับเชื้อโดยตรงทางปาก เช่น การที่เด็กมีเชื้ออยู่ที่มือ แล้วนำของเล่น ของกิน ที่ถูกสัมผัสด้วยน้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่งจากผู้ที่มีเชื้อ เช่น การไอ จาม เป็นต้น หรือไม่ว่าจะเป็นการกินอาหาร ดื่มน้ำ ร่วมกับผู้ที่มีเชื้ออยู่ ก็สามารถติดต่อได้เช่นกัน จากการสำรวจพบว่า โรคมือ เท้า ปาก พบบ่อยในเด็กทารก และเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี เนื่องจากยังมีภูมิคุ้มกันโรคที่ต่ำอยู่ โอกาสในการติดเชื้อจึงง่าย เชื้อที่เป็นต้นเหตุของโรคนี้คือ เอนเทโรไวรัส ที่เมื่อเด็กรับเชื้อเข้าไปแล้วจะแสดงอาการภายใน สามถึงเจ็ด วัน โรคมือ เท้า ปาก อันตรายขนาดไหน หลังจากที่เด็กได้รับเชื้อมาแล้ว ภายใน เจ็ด วันจะเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย เบื่ออาหาร มีน้ำมูก เจ็บคอ คลื่นไส้ หลังจากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ก็จะเริ่มมีตุ่มพองเล็กๆ เป็นจุดนูนแดง ที่ผิวหนัง บริเวณฝ่ามือ และตุ่มน้ำใสบริเวณภายในปาก หลังจากเป็นตุ่มแดงตามร่างกายได้สักพัก ตุ่มเหล่านั้นจะกลายเป็นตุ่มน้ำ อาจจะคันหรือไม่คันก็ได้ แต่อาการของตุ่มแดงจะมาพร้อมมีไข้ ซึ่งไข้จะหายได้เองภายใน สามถึงสี่ วัน แผลในปากก็จะหายได้เองเช่นกันภายใน เจ็ด วัน ส่วนตุ่มตามมือและเท้าก็จะค่อยๆหายไปภายใน สิบ วัน สำหรับผู้ที่มีอาการรุนแรง เด็กอาจจะได้รับเชื้อ เอนเทโรไวรัส เจ็ดหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีอาการปวดหัวมาก ชัก แขนขาอ่อนแรง หายใจหอบ ซึม และอาจจะอาเจียนรุนแรง หากเด็กมีอายุน้อยกว่า สาม ปี หรือมีโรคประจำตัว อาจเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ สมองอักเสบ อัมพาต จนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ข้อสังเกตโรคมือ เท้า ปาก ในระยะเริ่มต้นจะมีอาการใกล้เคียง เหมือนเป็นไข้หวัดปกติ คือ เจ็บคอ ปวดหัว อ่อนเพลีย มีน้ำมูก แต่หลังจากนั้นไม่นานจะมีตุ่มน้ำขึ้นตามตัวเด็ก จึงสามารถบอกได้แล้วว่าไม่ใช่อาการไข้หวัดธรรมดาแน่นอน อย่างไรก็ตาม โรคอีสุกอีใสก็มีตุ่มน้ำขึ้นตามตัวเด็กเช่นกัน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกเราเป็นอะไรกันแน่ อาการตุ่มน้ำใสตามตัวเด็กของโรคอีสุกอีใสจะกระจายไปตามใบหน้า ลำตัว แขน ขา และอาจจะมีในปากด้วยเช่นกัน แต่สำหรับโรคมือ เท้า ปากแล้ว ตุ่มน้ำที่ขึ้นมาจะแสดงเฉพาะที่อย่างฝ่ามือ ฝ่าเท้า และภายในปากเท่านั้น สำหรับวิธีป้องกันโรคมือ เท้า ปาก มีดังนี้ ให้ผู้ปกครองสังเกตอาการของเด็กก่อนมาสถานศึกษา ส่วนสถานศึกษาขอให้คัดกรองเด็กก่อนเข้าเรียนทุกวัน ให้เด็กสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งเชื้อโรคมือเท้าปากจะอยู่ในน้ำมูก น้ำลาย น้ำจากแผลตุ่มพอง หรืออุจจาระของผู้ป่วย หรือเมื่อไปจับของเล่นของใช้ หากลดการสัมผัสจะสามารถป้องกันการรับเชื้อได้ หมั่นทำความสะอาดพื้นที่ที่เด็กใช้ร่วมกัน ของใช้ ของเล่นเด็กเป็นประจำ หมั่นให้เด็กล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล ทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร หรือเข้าห้องน้ำ และหลังเล่นของเล่น เพื่อลดเชื้อสะสมบนมือและลดการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น หากพบเด็กป่วย ขอให้แยกออกจากเด็กปกติ และแจ้งให้ผู้ปกครองรับกลับบ้าน ควรให้หยุดเรียนและพาไปพบแพทย์โดยเร็ว ขอเน้นย้ำผู้ปกครองและครู ช่วยกันดูแล และสังเกตอาการของเด็กอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ หากพบว่ามีอาการข้างต้น ให้พิจารณาหยุดเรียน และรักษาจนกว่าจะหาย และควรแจ้งให้ทางสถานศึกษาทราบ เพื่อทำการค้นหาเด็กที่อาจป่วยเพิ่มเติม เมื่อลูกเป็นโรคมือเท้าปาก พ่อแม่ควรดูแลลูกน้อยอย่างไร การมีไข้สูง ไม่สบายตัว เจ็บแผลในปาก ทานอาหารลดลง อาจให้ทานยาชาบริเวณช่องปากก่อนทานอาหาร เน้นอาหารเหลวและมีความเย็น เช่น นมแช่เย็น เยลลี่ น้ำหวาน ไอศกรีม เน้นดื่มน้ำมากๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดน้ำ ถ้าทานอาหารได้น้อย ควรรีบพาไปพบแพทย์ ควรให้ลูกหยุดเรียนเพื่อดูอาการของลูก และยังเป็นการลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อไปยังผู้อื่น ท่านผู้ฟังคะ แม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคนี้ แต่การป้องกันก็สามารถทำได้โดยหลีกเลี่ยง ได้แก่เลี่ยงการเข้าไปคลุกคลีกับเด็กป่วย เลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ หลอด ของเล่น เลี่ยงการนำสิ่งของหรือนิ้วมือเข้าปาก และเลี่ยงการสัมผัสสิ่งสกปรก ทั้งนี้หัวใจของการปกป้องจากโรคมือเท้าปาก ก็คือการล้างมืออย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะป้องกันโรคมือเท้าปากแล้ว ยังสามารถลดความเสี่ยงในการติดโรคติดต่อประเภทอื่นๆได้ด้วย หากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัย หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันที่ สองร้อยเก้าสิบ ของปี หรือวันที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก เจ็ดสิบห้า วันในปีนั้น วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ลี้ภัยจากเยอรมนีไปสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ อยแปดสิบหก จักรวรรดิญี่ปุ่นก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อใช้ลำเลียงปัจจัยสนับสนุนกองทัพญี่ปุ่นในเมียนมาที่จะเข้าโจมตีกองกำลังบริติชในอินเดีย
Audio Jungle.
มีเวลาหยุดฟังสักนิดได้ไหม เพื่อที่เราป้องกันมันได้ เจ้าโรคร้ายชื่อมือเท้าปาก เป็นไวรัสติดต่อได้ด้วยกันหลายทาง โปรดดูแลลูกหลานกันบ้าง ติดต่อกันง่ายได้จริงๆ หากว่ามีอาการไข้นั้นต่ำต่ำต่ำข้อควรจำเป็นอาการเริ่มโรคนี้ และอีกสองสามวัน ตุ่มแดงขึ้นทันที ทั้งสามที่ก็มี มือเท้าปากจะเบื่อกินอะไรอะไรก็กินไม่ได้เพราะเป็นตุ่มแผลในปากในคอที่ยังไม่พอลำบากจริงเนอแถมยังต้องเจออาการท้องร่วง ร่างกายอ่อนเพลียอ่อนแรง แต่ก็มีวิธีป้องกันอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งให้เป็นประจำแปรงฟันเช้าเย็นตัดเล็บให้สั้นหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันและมันล้างมือบ่อยครั้งแค่นี้ลูกหลานจะไกลจากโรคแล้วเอ่ย รู้แล้วอย่ามัวนิ่งเฉย ช่วยมาป้องกัน
ใครคนหนึ่งคนนั้น ในวันหนึ่งวันนั้นเคยผูกพันกันซะมากมาย พอวันที่ห่างเหินมันก็เริ่มห่างหายเพียงแค่เพราะเราไม่เจอกัน ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้น เก็บเอา ไว้ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามันไม่ไปไหน แม้กระทั่งตอนนี้เขายังอยู่ตรงนี้ในภาพทรงจำสีจางจาง เหมือนว่าจะเลือนหายคล้ายว่าจะเลือนลางบางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรือว่าผลักไส หรืออะไร ทั้งนั้น เก็บเอาไว้ในส่วนลึกซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามันไม่ไปไหน แม้กระทั่งตอนนี้เขายังอยู่ตรงนี้ในภาพทรงจำสีจางจาง เหมือนว่าจะเลือนหายคล้ายว่าจะเลือนลางบางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป ในความทรงจำสีจางจาง
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย